อุ้ยอะไรเดี๋ยว ใครน่ารักใครน่ารักยกมือขึ้น
บัว
นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหทรงผมน่ารักไหม
น่ารักค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาดูบัวขี่รถดุกดิกไงสิ ใช่ไหม บัวจะขี่รถดุกดิกให้ดูเหรอ นะคะ
บัวไปเอาของเล่นก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาไม่เอาเรากินข้าวให้เสร็จก่อน หาบายบายก่อน บายบายก่อน ไปไหน อะไรคะ จะอ่านหนังสือให้ฟังเหรอ อือฮึ อาจุบก่อนไปแล้ว จิ๋ว
หนูจะอ่านหนังสืออันนี้ให้ฟังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนี้คะกินข้าวให้เสร็จก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ